สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะมาทำภารกิจนะคะ คือถอนหญ้านะคะ อันนี้แนวเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ถอนในครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งร่อง ตัวโน้นมาแล้วก็มาถอนอีกนะคะ ตรงนี้ก็ถอนตั้งแต่เช้านะคะ ร่องที่สองนะคะ เสร็จไปแล้วก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะไปก่อขี้ฝุ่นดีกว่านะคะเนาะ ขี้ฝุ่นมาเหลือประมาณ 10 สอบเมื่อวานไม่ได้ก่อนะคะ อันนี้ก็มาแต่หว่านปุ๋ยแล้วก็มาถอนหญ้านะคะเนาะเมื่อวานนี้ ก็จะไปก่อขี้ฝุ่นประมาณ 10 สอบนะคะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้น้องเขาขนไปใส่นะคะ ส่วนยางถ้าใส่แล้วก็ต้องมีน้ำยาฉีดนะคะ เขาบอกนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็ถอนหญ้าเอาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเอาออกจากต้น เอาออกจากต้นถั่วก่อนนะคะ นิดนึง แล้วก็จะกลับแล้ว วันนี้นะคะ สายแล้วนะคะ วันนี้สายแล้ว ก็จะเน้นนะคะ เน้นออกจากต้นถั่วนะคะถอนหญ้าออกจากต้นถั่วนะคะ ถ้าถอนหญ้าออกแล้วนี้ก็จะเอาฝุ่นมาใส่นะคะ ปุ๋ยนะคะเนาะ ปุ๋ยมาใส่ โอ้ บางต้นก็ขาดนะคะ รากขาด มีตายด้วยเนาะ ต้นกล้วย ต้นหนึ่งตายแล้วต้นนึงนะคะ ต้องหามาใส่ใหม่ ก็จะถอนหญ้าออกจากรอบบริเวณนะคะ ต้นถั่วแล้วก็หาปุ๋ยมาใส่นะคะ เอาปุ๋ยคอกมาใส่ นี่ไม่ได้ใส่เคมีนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าจะได้ปลอดสารพิษนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกเอานะคะ ก็จะเน้นถอนออกจากต้นถั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวต้นอื่นค่อยว่ากันนะคะ ตอนเย็นค่อยมาเอาอีกนะคะ นี่ก็ต้นถั่วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะถอนออกจากต้นถั่วก่อน เดี๋ยวเน้นรอบๆแล้วค่อยมาถอนนะคะ ต้นถั่วบางต้นก็ขาดนะคะ เพราะมันแน่นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะ เน้นออกจากต้นถั่วก่อนนะคะ ตอนเย็นค่อยมาเอาบริเวณนี้นะคะเนาะ หรือถ้าไม่ว่างหรือที่มีถ้ามีงานก็ไปงานอื่นก่อนนะคะ เป็นงานอดิเรกนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ได้สองแถวแล้วนะคะ แถวยาวนะคะเนี่ย ถอนเสร็จแล้ว หนึ่งแถวสองแถวแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปกอขี้ฝุ่นแล้วนะคะ กอไว้แล้วไปใส่สวนยางเดี๋ยวมันจะพรุ่งนี้ก็จะมีงานนะคะเนาะก็จะไม่ได้ทำก็เลยต้องทำวันนี้ให้เสร็จนะคะ ค่ะ เราจะไปกอขี้ฝุ่นกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะอันนี้ก็จะมากอขี้ฝุ่นที่เหลือนะคะ อันนี้คือบ้านแอนติยาเองนะคะ บ้านยังไม่เสร็จนะคะตรงนี้ ใต้ถุนก็จะเป็นคอกวัวเพราะว่าแอนติยา ไปที่วัวจับฉลากมาได้นะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2562 นะคะแอนติยาก็เลยมาทำคอกวัวไว้ตรงนี้นะคะ ตอนแรกก็ทำในบ้านนะคะ เพราะว่ามันเหม็นนะคะเนาะก็เลยมาทำในใต้ถุนบ้านของตัวเองนะคะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้วัวก็ให้น้องไปเลี้ยงให้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะเลี้ยงได้นานสักแค่ไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะมากรอกขี้ฝุ่นนะคะ ที่เหลือนะคะ ค่ะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ค่ะ ก็มาจะกรอกฝุ่นนะคะ เพราะว่ากรอกไว้ประมาณได้เยอะแล้วล่ะค่ะ วันนั้นไม่เสร็จนะคะเนาะวันนั้นไม่เสร็จก็ติดภารกิจนะคะ ไปช่วยงาน บ้านบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาก่อขี้ฝุ่นนะคะ วันนี้ให้เสร็จนะคะ ลืมเอาคู่ถังมานะคะ คู่ถังไม่ได้เอามาเลย ไม่เป็นไรเนาะ แบบนี้แหละ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กรอกขี้ฝุ่นนะคะ เรียบร้อยนะคะ ที่เหลือนี่นะคะก็จะเอาไว้ใส่บริเวณต้น ข่านะคะ ข่าและต้นมะม่วง แล้วก็ผักหวานบ้านนะคะ ในรอบบริเวณบ้านนะคะนะที่มองเห็นนะคะ ค่ะ ก็จะ อันนี้นะคะ ก็จะไว้กวาดนะคะ กวาดไว้ใส่นะคะ นี่เสร็จแล้วก็จะเอาไว้ไปใส่สวนหญ้านะคะ ประมาณ100 สอบนี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นิตยาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ